สวัสดีครับพี่น้อง ชัยภูมิบ้านข่อยเด้นี่ แต่ป่าอ้อย ป๊าด เป็นตาอยู่หลายนะครับ พระอาทิตย์กำลังสิตกดิน ป่าอ้อย ภูเขาก็มีเด้อ เบิ่ง อยู่นี่ อยู่ไร่อ้อยเด้อครับ ไร่อ้อย ปะโถ ภูเขา อากาศโคตรดีเลย อันนั้นรถวีนัส เขากำลังสิใส่ เวลาตัดอ้อยออกแล้ว เขาก็สิใส่น้ำวีนัส กากน้ำตาล ให้อ้อยงามเด้อครับ เบรกก่อน ทางมันน้อย ทางมาไฮ่มานาเนาะ มันก็น้อยอะครับ คลิปนี้ขอลงยูทูบแหน่เด้อ ถ่ายซื่อๆ บ่มีคนเบิ่งก็สิลง มีแต่ป่าอ้อยเด้อครับ บ้านยามีแต่ป่าอ้อย เฮ็ดอ้อยส่วนมาก นาข้าวนิดนึง อ้าว รถ 10 ล้อมาละ จั่งใดล่ะฮะ ข้ามถนนจักหน่อย รถ 10 ล้อ น้ำขี้อ้อย เอาไว้มาใส่อ้อย วีนัสเขาเรียก เอิ้นน้ำวีนัสเนาะ วีนัสได้ใส่อ้อย <laughs> มันนั่น ให้มันงามๆ นะ เก้า นี่เป็นป่าอ้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นป่าอ้อยผมนะครับ ป่าอ้อยของผมเอง เพิ่นตัดออกแล้ว อีกแปลงหนึ่งบ่ทันได้ มันบ่ทันได้ตัด อีกสองแปลง เบิ่งความเป็นตาอยู่ของบ้านเฮาเด้อครับ คันมีเงินก็อยู่ได้อยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็ มีแต่พี่น้องกันนั่นนะครับ อยู่นี่ก็ได้ แต่ละ นี่ครับ บ้านป้านะครับ ก็เอาอันเนื้องัวมาแจกเพิ่น <laughs> ปู่ สวัสดีครับ เอาเนื้อไปนำย่าแล้วเด้อ ไปกินเด้อ พุ่นน่ะ นะครับ ก็สิเอาเนื้อไปแจกอ้ายแม่น้องพ่อ <laughs> เบิดซุคนเนาะ นั่นก็สวนยาเองนะครับ นี่บ้านยาก็ย่างไปนี่ก็ได้ ทะลุนี่ก็ได้ ผ่านบ้านป้าก็ได้ แต่นี่ก็เอามาให้อ้ายแม่เนาะ เอ้า เด็กน้อยคือหลายแท้วะ นี่ก็เป็นที่ นี่นะ รถก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ้า อีหล่ากินเนื้องัวเป็นอยู่บ่ ดี นี่มันนี่คือเก่งแท้วะ อันนี้ก็ที่เป่านะครับ บ่ได้เฮ็ดอิหยัง ที่สวนเนาะ ครับ ซอยเข้าบ้านกันน้อยๆ นี่นะ ไฟก็บ่ทันมีคนเปิด นี่ก็มาถึงบ้านแล้วเด้อ เนี่ย เปิดประตูถึงบ้านแล้วครับ